ที เอ ไอ เอ ผนึกกำลัง สรยท จัดกิจกรรม Talking with Media นำเสนอภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย หรือ ที เอ ไอ เอ นำโดย นายองค์อาจ พงษ์กิจวรศิน นายกสมาคม พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง จับมือ สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย หรือ สรยท ซึ่งนำโดยนายวชิระเรืองมาลัย นายกสมาคม จัดกิจกรรม Talking with Media เพื่อนำเสนอข้อมูลภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย และพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูล ทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยมีผู้บริหารมากความสามารถในด้านต่างๆ ประกอบด้วย นายสุวัฒน์ สุภการเดชากุล อุปนายก เลขาธิการกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ ดร.อรรถวิทย์ เตชะวิบูลย์วงศ์ อุปนายก และรองประธานคณะทำงานด้านยานยนต์ไฟฟ้า นายวินยู เหล่าวัฒนา อุปนายก และประธานคณะทำงานด้านข้อมูลสถิติยานยนต์และสารสนเทศ นายอมร ทรัพย์ทวีกุล ประธานคณะทำงานด้านยานยนต์ไฟฟ้า และรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ อี เอ และนายเลิศศักดิ์ นววิมาน ประธานคณะทำงานด้านความปลอดภัยบนท้องถนน ตลอดจนสมาชิก สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย ที่เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เพื่อนำข้อมูลต่างๆ อันเป็นประโยชน์ไปเผยแพร่ และให้ความรู้แก่สาธารณชน รวมถึงผู้บริโภคต่อไป